โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ เป็นโครงการที่เอานักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี และก็อำเภอจะนะ ซึ่งเป็นพื้นที่กลุ่มเป้าหมายกับนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนพังงา นะครับ เพราะว่าต่างพื้นที่ต่างที่มาต่างศาสนา ต่างเชื้อชาติ แต่ทำอย่างไรถึงเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยผ่านกระบวนการของวิทยากร และก็ผ่านกระบวนการของศูนย์วิจัยแห่งอันดามันนะครับที่จังหวัดพังงา วันแรกจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับของย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของประเพณีเกี่ยวกับวัฒนธรรมพื้นถิ่นนะครับของลุ่มน้ำของ ฝั่งอันดามันทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอาหาร การกิน
ที่นี่เราก็คือหมูฮ้อง แล้วก็แกงปูหมี่วุ่น แกงส้ม
วันที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษา แหล่งที่มานะครับจากศูนย์วิจัยอันดามัน โดยศูนย์วิจัยอันดามันเนี่ยครับก็คือจะเป็นที่รวบรวมนะครับสำหรับ ความเป็นรากเหง้าของอันดามันทั้งหมด ตั้งแต่ระนองจนถึงสตูล แล้วก็ภาคบ่ายของวันที่2นะครับก็คือเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของ กลุ่ม อาชีพนะครับก็คือกลุ่มประมงของบ้านหินร่ม แล้วก็วันสุดท้ายนะครับก็มีกิจกรรมถอดบทเรียนนะครับ รวมถึงมีกิจกรรมการประกวดนะครับทูตสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยครับ นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีแนวคิดแล้วก็ได้มีกระบวนการที่สามารถจัดการ ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขหรือสันติได้ในสังคมพหุวัฒนธรรม
ได้ความรู้เกี่ยวกับที่เราไปเรียนรู้ต่างๆสถานที่ แล้วก็ได้ความสามัคคีจากเพื่อน ต่างสถาบันต่างสาขาทำให้เราได้ไปรู้จักสถานที่ตรงนั้น ฝึกท่องเที่ยว <laughs> ฝึกเรียนรู้
ได้การทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็ความกล้าแสดงออกขึ้น ได้การปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่ ไหวพริบในการสรุปกิจกรรมในเรื่องนั้นๆ แล้วก็เอามาปรับใช้ในห้อง
ได้รู้ถึง วิธีการจัดการของหมู่บ้านของเขาครับการพัฒนาแล้วก็แนวคิดเราสามารถเอามาต่อยอดในหมู่บ้านของเราได้ว่า ดึงจุดเด่นของหมู่บ้านเราเนี่ยเอามาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้รายได้เข้ามาในหมู่บ้านให้กับคนในชุมชนได้มีรายได้ครับ
ก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ อีกครั้งต่อไป ก็ขอขอบคุณวิทยาลัยชุมชนนะคะ ที่จัดค่ายนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้รู้จัก กับเพื่อนต่างสถาบันและต่างสาขาด้วยค่ะ